รายงานว่าเฮ้ยบริษัทฉันผลประกอบการดีมากเลยกำไรมาตลอด แต่ถ้าเกิดเรามองในอีกแง่หนึ่งคือ คุณกำไรมาตลอดเนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีการลงทุนอะไรในบริษัทเพิ่มเติมเลยหรือ การลงทุนอะไรบางอย่าง ในบริษัทเช่นการซื้อเครื่องจักรการซื้อเครื่องจักร มาลงเพื่อที่จะ ทำธุรกิจได้มากขึ้น ทำสินค้าได้มากขึ้นเพื่อที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นได้ผลกำไรมากขึ้น แล้วถ้าหากว่าบริษัทมีการลงทุนกับสิ่งพวกนี้นั่นแสดงว่า ผลประกอบการคุณควรจะ ต้องมีติดลบบ้างหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้บวกสวยหรู นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปอ่านพวก งบการเงินบริษัทไปดูตาราง ว่าบริษัทมีหนี้เท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่แล้วเอามาหักลบกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเล่นหุ้นจากพื้นฐาน คือเข้าไปอ่านงบการเงินของเขาเลยว่า บริษัทนี้เป็นยังไง และถ้าเกิดว่ารู้จักระดับผู้บริหารก็ดูเลยว่าผู้บริหารเขาชื่ออะไร ครับ อือฮึ